นะครับพอจะท้าชนป้ายแดงได้ไหมนะครับผมสองคันนี้นะ ถือว่าสวยทั้งคู่นะครับผมไมล์แปดพันทั้งคู่นะครับ และปีเดียวกันทั้งคู่นะครับผมนี่มาแบบเป็นคู่นะครับผมสวยๆคัดเกรด เอ ทั้งสองคันแน่นอนนะครับ คันแรกนะครับผมเป็น Mazda สอง นะครับคันนี้นะนี่คันนี้ Mazda สอง นะครับ ราคาดีๆนะครับอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เป็น Mazda สอง ตัว หนึ่งจุดสาม ตัว เอส พี นะครับผมก็ถือว่าออปชันเหลือ ออปชันครบแล้วนะครับผมไฟโปรเจคเตอร์นะ สีเสือทุกอย่างสดใหม่หมดนะครับสำหรับ Ativ นะครับคันนี้นะ อยู่ที่นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์ แปดพัน โลเท่ากันเลย ตัวนี้จะเป็น Yaris Ativ ตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ก็ถือว่าสวยทั้งคู่นะครับ ได้โฉมปีใหม่ทั้งคู่นะ ท้าชนป้ายแดงได้แน่นอนบอกเลย คุณภาพนะครับ ครับแก้วเลยลูกค้าประหยัดเงินได้เป็นแสนเลยนะครับผมได้สองคันนี้ในราคาที่สุดจะคุ้มนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฮชแบ็กนะครับ หรือว่าเป็นรถซีดานนะ สภาพใหม่ๆ ปีใหม่ๆท้าชนป้ายแดงได้เลย สองคันนี้นะ จัดเลยนะครับผมคุ้มค่าแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันก่อนนะครับผมเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ตัว เอส พี นะครับ ขึ้นชื่อลือชามากเรื่องประหยัดน้ำมันนะ ไปถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โลลิตรนะครับผมไปได้สุดถึง ยี่สิบหก เลยนะ บางท่านบอกว่านะ วิ่งประหยัดมากๆนะครับ ไปกลับต่างจังหวัดนี่ สี่ห้าร้อย โลนี่อยู่หลักประมาณไม่ถึงพันก็ก็มีนะครับ มีคนคอมเมนต์มาด้วยนะ ผมไปดูในกลุ่มมานะ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับสำหรับเจ้า Mazda สอง นะครับผม และ Yaris Ativ นะครับเขาเคลมมาวิ่ง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตลอดเส้นทางนี่ไปถึง ยี่สิบสี่ กว่าโลลิตรเลยนะครับ ก็ถือว่าประหยัดทั้งคู่นะครับ สามารถเลือกหาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวซีดานหรือแฮชแบ็กนะ ลูกค้าเลือกเลยนะ เดี๋ยวดูคันแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็น Mazda สอง สีแดงสดๆนะ บอกเลยในตลาดตอนนี้หายากมากๆ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน คุ้มไม่คุ้มคอมเมนต์มานะครับ ได้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง เลยรถปีเดียวนะ ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม ราคานี่เป็นมิตรจริงๆนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ แปดพัน กิโลนะ ได้ หนึ่งจุดสาม ตัว เอส พี ไปใช้งานแล้วนะครับผม คุ้มสุดๆนะครับผม ไฟหน้านะครับได้เป็นโปรเจคเตอร์นะ นี่กระจังด้านนุ่งด้านหน้าช่องลมทุกอย่างนะใหม่กิ๊กเลย สวยๆเงาๆแบบนี้นะ นี่สเกิร์ตนะครับมาแล้วเรียบร้อยรอบคันนะ นี่นะครับยังหล่อเลยนะ ยังหล่อเลยนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะ ก่อนอื่นลืมไปเลยนะ ใครที่เข้าเพิ่งเข้ามารับชมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หารถเก๋งเกรดคุณภาพแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับผมนี่ ตะเข็บด้านข้างนะครับผมทุกอย่างสวยเนียนสนิทนะครับล้อแม็กเป็นสีเทารมดำปี สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวยางนี่แน่นๆเนียนๆนะครับผมเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนได้เป็นยางดันลอปอีกต่างหากนะครับผมนี่ สุดจะใหม่นะครับ สเกิร์ตนี่รอบคันกันไปเลยนะครับ ตัวสีเหลี่ยมมุมทุกอย่างนะ ใหม่กริบนะครับ สีบางๆนะครับ ผมลักยงลักยิ้มไม่มี นี่ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับ ผมเล็กๆ สวยๆ บางๆ แบบนี้นะ นี่นะครับ ในส่วนของตัวที่จับนะครับ มี Smart Entry สามารถกดเปิดรถได้เลย โดยไม่ต้องกดกุญแจนะ สุดยอดนะครับ ภายในนะครับผมภายในนะครับนี่ได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถเซตค่าได้สองที่เลยนะ สุดยอดนะครับ เบาะหนังนะครับผม ถือว่าสวยจัดนะครับคันนี้นี่ภายนงภายในนะครับ มี Paddle Shift นะครับผมลูกค้าบอกเลยว่า คุ้มค่าจริง ๆ นะครับสำหรับ Mazda กับเงินที่เสียไป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ลูกค้าได้ออปชั่นลูกเล่นใหม่นะครับผมที่ทันสมัยจริง ๆ นะ ที่ทันสมัยจริง ๆ นะครับผมแอร์ปรับออโต้นะจงหน้าจอสวยเนียนสนิทเลยนะ นี่ดูคอนโซลซะก่อนนะครับ ค่อนข้างใหม่ลูกค้าเห็นไหมมีไมล์ดิจิตอลแจ้งด้วยนะครับผมเป็นไงสุดยอดนะครับ สุดยอดนะคอนโซลคอนโซลสวยเนียนสนิทนะนี่ในส่วนของตัวเมนูนะครับ สามารถปรับหมุนเลื่อนได้เลยนะครับผมด้วยตัวนี้นะโอ้โหนะสะดวกสบายนะครับ ขับรถอยู่ก็สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้เลยนะครับ Navigator นะกดคลิกได้เลยนะ กดคลิกได้เลยนะครับผมสุดยอดนะครับนี่ย้อนกงย้อนกลับได้หมดนะ ย้อนกงย้อนกลับได้หมดนะครับ จะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับผมโอ้โหนะถือว่าคุ้มค่าจริง ๆนะครับ ในส่วนของตัวคอนโซลนะครับคล้ายแบรนด์ยุโรปแบรนด์หนึ่งเลยนะ ตัวคอนโซลนี่บอกเลยว่าสวยจริงนะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะครับ ปรับออโต้นะครับผมหัวกงหัวเกียร์ใหม่หมดนะนี่โซนเกียร์ทุกอย่างนะสวยเนียนสนิทนะครับ เมนูเมนูนี่ปรับตรงนี้ได้หมดเลยนะ ถือว่าสะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายนะ เลขไมล์นะครับ แปดพันเจ็ดร้อย กิโลนะครับผมเรือนไมล์ทุกอย่างนะ สวยเนียนสนิทใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยของจริงนะครับผมกล้าท้าชนป้ายแดงจริง ๆ นะครับสำหรับเจ้า Mazda สอง คันนี้นะ ถือว่าครบเครื่องนะครับนี่เบาะนี่ปรับไฟฟ้านี่บางแบรนด์ทำมาแค่เฉพาะตัวรุ่นใหญ่เท่านั้นนะครับผมตัวนี้อีโก้คาร์ลูกค้าได้แบบว่าปรับเซ็ตค่าเบาะด้วยนะ นี่ตะเข็บด้านข้างหัวนุ้งหัวน็อตสวยๆนะครับ สติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆนะนี่ฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะ ใครบอกว่าด้านหลังของ Mazda สอง แคบนะ ผมขอเถียงหนึ่งเสียงเลยนะครับผมนี่ขอเถียงหนึ่งเสียงเลยนะ ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับผม แต่ก็ตามสไตล์ของ Yaris Hatchback เนาะเอ้ยไม่ใช่ตามสไตล์ของรถแฮชแบ็กเนาะอ่ามันก็จะประมาณอ่าอเนกประสงค์นะครับ แต่ทำมาในอ่าส่วนที่แบบอ่าไม่กว้างไม่ใหญ่มากนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าขับรถขับขี่แบบอ่าสะดวกสบายนะครับผมในมงในเมืองนะก็จัดได้เลยนะครับคันนี้มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับผม ด้านหลังไม่ถือว่าแย่นะครับ กว้างขวางอยู่นะครับผมดูรอยซีลได้นะนี่นี่รอยซีลเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะครับผมทุกอย่างนี่สวยๆเลยนะ โอ้โหนะ มีเอาไว้แบบว่า เอาไว้เก็บอะไรเขาเรียก เก็บเงิน เก็บเงินสำหรับคุณผู้ชายนะครับผมนี่ เดี๋ยวค่อยมาใส่แล้วกันมือเดียวไม่น่าใส่ได้นะ อ่านะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับผมคันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ๋อใส่ได้นะมือเดียวก็ใส่ได้นะครับผม นี่อาจจะเอาไว้เก็บแบบว่าเงินนะทั้งหมื่นหนึ่งอะไรหนึ่งเก็บได้เลยนะครับ ใครที่ชอบซุกเงินเมียนะตัวช่องนี้ก็มีประโยชน์นะครับอ่า หัวนงหัวน็อตนะครับสวยๆนะครับผมไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ คุณภาพเกรดคุณภาพจริงๆนะครับเกรดคุณภาพจริงๆนะตัวนี้นะครับถือว่า สู้ป้ายแดงได้สบายแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัว อุปกรณ์นะครับผมเติมลมยางฉุกเฉินมาครบๆนะครับนี่ หัวนงหัวน็อตอ่าเมคอาร์ตนะครับทุกอย่างสวยเนียนสนิทนะ ใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ใหม่ๆเลยนะ Mazda สองนะครับ หนึ่งจุดสาม ตัว เอส พี นะครับผมคุ้มไม่คุ้มคอมเมนต์มานะตัวนี้ถือว่าได้ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผม นี่ยังรอเลยนะ ยังรอเลยนะครับผมท้าชนของจริงนะสกงสเกิร์ตติดมาแล้วไม่ต้องไปเสียเวลาขอของแถมเยอะแยะนะครับมาจัดคันนี้จบเลยนะมาจัดคันนี้ได้จบเลยนะครับผมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีอีกสี่จุดนะไม่พอแถม มีกล้องถอยด้วยนะสุดยอดนะครับ เอาเรื่องสุดๆนะคันนี้นะ ถือว่าไปแบบครบๆนะครับเดี๋ยวลืมให้ลูกค้าดูหัวน็อตฝั่งนี้เลย หัวน็อตไม่มีแกะของจริงนะครับผมหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขของจริงนะครับ เอาเรื่องนะคอนโซลคอนโซลสวยเนียนหมดเลย คอนโซลสวยเนียนหมดเลยนะครับ นี่อย่างหล่อเลยนะครับ ทีนี้ลูกค้า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับได้เป็น เบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนกล้องถอยนะครับมาแบบครบๆหมดนะ นี่มีน้องแนนมาช่วยเปิดในส่วนของตัว ฝากระโปรงด้วยนะ อ่าเครื่องยนต์นะครับ Skyactiv นะครับผมแต่เป็นเกรดรุ่น G เลยนี่ Skyactiv G เลยประหยัดน้ำมัน ยี่สิบหก โลลิตรนะครับผมมีขึ้นติดชาร์ตอันดับหนึ่งมาด้วยนะครับช่วงหนึ่งนะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคุณภาพนี่ครับแก้วของจริงนะครับผมหัวนงหัวน็อตใสๆสวยๆนะครับไม่มีขยับแน่นอนนะครับคันนี้ตะเข็บด้านข้างทุกอย่างนะ ใหม่กิ๊กเลยนี่ ใหม่กิ๊กเลยนะครับ เครื่องยนต์ได้สี่สูบอีกต่างหากนะสุดยอดนะครับ หนึ่งจุดสาม ตัว เอส พี นะ นี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่สวยๆเนียนๆนะครับเอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับตะเข็บด้านข้างทุกอย่างใหม่กิ๊กนะ อ่าคันนี้ก็เป็นรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผมห้องเครื่องนี่ใหม่จัดนะ โอ้โหนะรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับมีมาที่เราเหมือนกันนะเอาเป็นแบบว่าเราท้าชนของจริงนะท้าชนป้ายแดงของจริงนะครับ คันต่อไปนะครับผมไปดู Yaris Ativ กันบ้าง อ่า เดี๋ยววนกลับมาที่ Mazda สองก่อนนะ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ตัว SP นะครับผม เลขไมล์ แปดพัน กิโล คุ้มไม่คุ้ม อย่าลืมคอมเมนต์นะ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ มา Yaris Ativ นะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะครับ ราคานี่เป็นมิตรอีกแล้วนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เลขไมล์ แปดพัน โลเหมือนกัน ท้าชนไมล์ แปดพัน ของจริงนะครับ นี่อย่างสวยนะครับผม อย่างสวยนะกระจังด้านหน้าเป็นโฉมใหม่หมดนะครับ เป็นโฉมแบบปัจจุบันเลยนะ เขาเคลมกันมานะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสี่ โลลิตรเลยนะครับ ถือว่าได้รถซีดานที่ประหยัดน้ำมันแบบนี้ก็คุ้มค่าหวานเจี๊ยบเลยครับ นี่ ไฟหน้านะครับได้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เป็นอะไรนี่ครบๆหมดแล้วนะ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี สี่ ห้า หลอดเลยมั้งเนี่ย สี่หลอดนะครับ โอ้โหนะ นี่ Daytime Running Light ก็มีนะครับ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าทุกอย่างสวยเนียนสนิท ใหม่ๆเลยนะครับคันนี้ใหม่ๆเลยนะ นี่ ตัวนี้ Daytime ไม่น่ามีนะ อ่า Daytime ไม่มีนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็น เหมือนมีนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมลองดูข้อมูลให้นะครับผม เดี๋ยวช่วงท้ายเราสตาร์ทกันดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันดูดูไฟนิดนึงนะครับ อ่า คันนี้ก็ยังไม่ลองยังไม่ได้ลองเลยนะครับ อ่านะครับผม นี่ สตาร์ทแล้วเสียงเครื่องเงียบๆนะนี่เลขไมล์ เลขไมล์ไม่ใช่ แปดพัน โลด้วยซ้ำนะครับผมเลขไมล์เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดพันสามร้อย กิโลนะครับโอ้โห ไมล์น้อยจัดนะครับ มีหน้าจอแล้วด้วยนะครับผม มีหน้าจอแล้วด้วย อ่านะครับเป็นไง ไม่มีนะครับไฟ daytime นะครับก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เฉยๆนะไฟลงไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันหมดนะกรอบโคมใสกิ๊กแน่นอนนะครับคันนี้ นี่ล้อแม็กนะครับตัวนี้เป็นแม็ก two-tone นะครับผมตาโลโก้โตโยต้าบึ้มๆแบบนี้เลยยางโยโกฮาม่านะครับนี่สุดยอดนะแม็กขอบสิบหกนะครับผมยางปีสองพันยี่สิบสองใช้ต่อยาวๆได้เลยนะเหลี่ยมมุมนะครับผมไม่มีลักยิ้มนะ สีนะครับบางๆสวยๆนะครับมีตาหกสิบปีโตโยต้ามาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นรุ่นแรๆแน่นอนนะครับในอนาคตนะ ภายในนะครับผม multifunction มีมาเรียบร้อยนะครับหน้าจอพร้อม Apple CarPlay นะ โอ้โหนะหน้าจอพร้อม Apple CarPlay นะครับผมนี่สวยงามเลยนะ สวยงามเลยนะครับผม Android Auto นะครับ Apple CarPlay มาแบบครบๆวิทยุวิทยุฟังได้เลยแบบจัดเต็มนะครับ แอร์นะครับผมนี่ ฉ่ำๆเย็นๆนะบอกเลยว่า โหแอร์เย็นจริงนะโตโยต้านะ นี่หัวเกียร์นะครับเป็นไง ใหม่กิ๊กนะครับผมใหม่กิ๊กนะครับโซนเกียร์ทุกอย่างนะสวยเนียนสนิทเลย นี่ในส่วนของตัว เบรกมือนะตัวนี้ยังไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับก็ยังเป็นแบบดึงขึ้นมาอยู่ นะคอนโซลก็ถือว่าสวยนะตัวใหม่ขนาดนี้นะครับก็ต้องจัดแล้วไหมนี่ไมล์เจ็ดพันโลนะครับพูดผิดด้วยนะไมล์เจ็ดพันโลเท่านั้นเองนะถือว่าคุ้มนะครับผมก็สามารถรับสายได้อะไรได้นะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับในการที่ซื้อรถ โตโยต้าสักคันเนาะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์การเข้าศูนย์ เข้าเช็ค ทุกอย่างนะก็ถือว่าถูกนะครับ ศูนย์บริการคือถูกจริงนะครับสำหรับโตโยต้านะก็เป็นแบรนด์หลักๆของ อ่าบ้านเราเลยเนาะมา หัวน้องหัวน็อตนะครับสวยๆไม่มีขยับไม่มีแกะนะ นี่สติกเกอร์ติดจากโรงงานมาแบบครบๆหมดนะครับผม กันศาสตร์ติดมาเรียบร้อยฟิล์มเฟิร์มนะครับผมติดมารอบคันแล้วนะ ตัวเบาะนะครับสวยๆเนียนๆแน่นๆตึงๆแบบนี้เลย นี่ สวยๆแน่นๆตึงๆแบบนี้นะ อ่าฝ้าด้านบนนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีเลยนะนี่สวยงามนะครับคันนี้เบาะฟูน่านั่งมากๆนะคันนี้ ถือว่าเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ลูกค้าดูนิดนึงนะครับ มานะครับ คลิปนี้รู้สึกว่าเน้นเรียวมากนะดูไปพร้อมลูกค้าเลยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อ การแบบเรียลไทม์เนาะเผื่อตรงไหนที่ลูกค้าแบบว่าอยากเห็นเลยก็จะได้จัดให้ดูเลยนะครับมา ด้านหลังนะครับ หัวน็อตนะครับผม ดูก่อนเลยหัวน็อตไม่มีแกะแน่นอนนะครับ โครงสร้างกันก่อนเลยนะครับนี่ เอาแบบชัดๆนะครับผมนี่เติมลมยางฉุกเฉินนะครับผม ด้านหลังนะเป็นไง ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับเมคองเมคอาร์ตตึงๆสวยๆนะ นี่โครงสร้างนะครับผมเมคอาร์ตเรียงกันเป็นตับเลยนะสวยงามมากๆนะครับคันนี้นี่หัวนงหัวน็อตซ้ายขวาไม่มีขยับไม่มีแกะเลย เอาไปใช้งานต่อได้อีกยาวๆแน่นอนนะครับผม Yaris Ativ ตาโลโก้มาแบบครบๆนะครับไฟทงไฟท้ายนี่สวยหล่อเลย นะ หล่อเลยนะครับเป็นการดีไซน์นะครับแบบใหม่หมดเลยนะครับสำหรับเจ้า Yaris Ativ คันนี้นะ โอ้โหสุดยอดนะครับ ในส่วนของตัวล้อหมงล้อแม็กนี่สวยจัดนะครับตัวโฉมนี้นะนี่ ในส่วนของตัวผ้ายางนะเป็นไงสวยนะ ผ้ายางยังสวยเลยนะครับ ผ้ายางยังสวยเลยนี่ หัวน็อตไม่มีแกะเลยนะครับผม อย่างหล่อนะนี่ คอนโซลคอนโซลสวยงามนะครับเป็นการดีไซน์ใหม่แบบทั้งคันจริงๆนะครับผมต่างจากรุ่นเดิมไปเลยนะครับแอบให้ดูแผ่นเพจนี่ เลขเครื่องเลขถังระบุแบบชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผม เป็น วี วี ที ไอ นะครับผมเป็น วี วี ที ไอ อี นะก็ถือว่ายังเป็นเครื่องตัว โฉมก่อนหน้านี้แต่มีอาการปรับจูนการเร่งอัตราการเร่งช่วงต้นให้นิดนึงนะครับก็ถือว่าตัว ไอ อี นี่ประหยัดน้ำมันนะมันจะใช้ไฟฟ้าร่วมร่วมช่วยนะครับผมในจังหวะที่ออกตัวหรืออะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ ประหยัดน้ำมันได้จริงนะครับผมหัวนงหัวน็อตเครื่องยนต์นะสวยงามหมดนะครับท่อองท่อแอร์สวยเนียนสนิทใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ตัวแก้มนะครับหัวน็อตตรงแก้มด้านโค้งด้านข้างทุกอย่างนะหล่อจัดเลย หล่อจัดเลยนะครับตรงแก้มปั๊มโตต้ามาให้ดูแบบชัดๆนะครับนี่ อย่างหล่อนะครับหัวนงหัวน็อตสวยๆนะ นี่ถ้าตรงไหนผมแพนกล้องไวนะครับลูกค้าสามารถกด stop นะเพื่อดูเพิ่มเติมได้นะครับผมอ่า เพื่อดูเพิ่มเติมได้นะครับ โอ้โหนะหล่อนะตัวเครื่องยนต์นะครับแผ่นฟูกนะครับแผ่นกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงสวยเนียนใหม่กิ๊กเลย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์เพียง เจ็ดพัน โลคุ้มไม่คุ้มนะครับคอมเมนต์มานะก็ถือว่าสองคันนี้ กล้าท้าชนป้ายแดงของจริงนะครับผมถือว่าสวยสดงดงามทั้งสองคันแน่นอนใครที่สนใจนะครับ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม ตัว เอส พี นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมเลขไมล์ แปดพัน โลนะ ก็จัดได้เลยนะครับหรือใครชอบเป็นรุ่นโตโยต้านะครับผม Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport ก็ไม่น่าแพ้เหมือนกันนะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับ ไมล์เพียง เจ็ดพัน กิโลนะครับเอาไปเอาไปซื้อ อ่าป้ายแดงนี่บอกเลยว่าแพงกว่าของผมเป็นแสนแน่นอนนะครับแต่ว่า ซื้อกับผมตอนนี้นะครับลูกค้าเหมือนได้ส่วนลดไปอีกเป็นแสนกว่าบาทนะและได้เป็นรถปีใหม่ๆสวยๆไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถโทรหาหรั่งได้เลยที่ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สองนะครับหรือแอดไลน์เบอร์หรั่งได้เลยใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้สำหรับวันนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ